สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่างชุดมาตรฐานประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ มาดูวิธีการทำสูตรหลักสิบล่างนะคะของ งวดเก่านะคะงวดที่1ของ1พฤศจิกายนนี้หลักสิบล่างของชุดมาตรฐานนี้จะได้เลข7แค่ตัวเดียวนะคะลองมาดูสำหรับงวดนี้จะได้เป็นเลขอะไรนะคะท่านผู้ชม มาเริ่มดูตั้งแต่สูตรแรกเลยนะคะ อยากเจอสูตรไหนก็ชมสูตรนั้นไปเลยนะ เมื่องวดที่แล้วนะคะอาจารย์ใช้สูตรนี้วางให้นะคะเป็นสูตรที่1เลยนะคะเป็นสูตรระยะค่อนข้างเดิน มาตั้งแต่งวดที่ออก30นี่นะคะท่านผู้ชมมาตรงนี้เลยนะคะยาวมานี่ หลุดตรง42นะคะหลุดไป1งวดแต่มันมาที่หลักหน่วยนะคะนี่ แล้วก็กลับมาเข้าตรง83 75 50 12 15นะคะแล้วก็70นะคะเมื่องวดที่แล้วนะคะสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่20นะคะ20งวดนี่หลุดไป1งวดนะคะในสูตรเราก็จะใช้หลักพันนะคะที่เป็นเลข3ร้อยบนแล้วก็10ล่างพันนะคะเลข3ร้อยบนเลข1แล้วก็10ล่างเลข7นะ3 1 7เริ่มต้นเลยค่ะ3 1 7นี่นะคะ ต่อมาก็10ครั้งที่3 10ครั้งที่3กับหน่วยครั้งที่3ก็4กับ3 2ตัวนี้มาต่อเลยนะคะ ต่อไปก็10ครั้งที่4แล้วก็หน่วยครั้งที่4 10ครั้งที่4ก็2หน่วยครั้งที่4ก็เลข2แล้วเราก็บวกกับ2คงที่3 1 7นี่ก็เป็น11นะคะเป็น15 5บวกกับ3ก็เป็น8 8แล้วเป็น10เลยค่ะ ต่อไปก็เอา2 2ตัวนี้บวกกันก็ได้4จะบวกกันได้ที่เลข4ก็ยกมาตั้งตรงนี้นะ4ฮะบวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นะคะบวก2เป็น8บวก2เป็น10และ0บวก1ได้1งวดนี้จะได้เป็น4 5 6 8 0 1นี่นะคะ จะเป็นสูตรที่1นะคะ4 5 6 8 0 1ต่อมาดูสูตรที่2เลยนะคะ ตรง02 สูตร เจอสูตรนี้ก่อนเอาสูตรนี้เลยนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็ ตรงนี้นะคะ ได้มาที่ ตัว อันนี้ก็เดินค่อนข้างระยะยาวนะคะท่านผู้ชมก็เข้าดีมาทุกงวดนะคะงวดที่35นี้ได้ที่4 5 6 9 8 7นะคะ4 5 6 9 8 7นี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะอาจารย์ถอดสูตรมาให้ครับบวกกันได้4นี่ เพราะว่ามันเลขคล้ายๆกันนะคะ เปลี่ยนแค่ ตัวหน่วยล่างอย่างนี้ค่ะแต่หลักหมื่นหลักพันอะไรก็เลขเดิมนะคะท่านผู้ชมก็ได้ตรงเลข4นี่มันก็จะเป็น4 5 6 9 8 7นี่นะคะ4 5 6 9 8 7เนี่ยเป็นสูตรที่3นะคะ ต่อมาเรามาดูสูตรที่ สูตรนี้เลยนะคะ สูตรนี้ระยะ21งวดสูตรนี้ไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรหลัก10ล่างนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก92ยาวมาเลยนะคะ ไม่หลุดนะคะสูตรนี้นะจนกระทั่งงวดที่แล้วนะคะ70นี่70ตรง ที่เคยได้1357นี่ตรงอันนี้ก็ได้75นะคะตรงนี้ก็ลงที่เลข1เหมือนกันแล้วก็ไล่มาก็ได้ที่70นะคะแต่ตอนนี้ตรงเลข1เหมือนกันนี่อันนี้ได้14นะคะ14นะ ตรงที่ลงได้เลข1นี่ก็จะมี ตรงนี้นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือ1 3 4 5 6 7นี่ ก็ จะได้ที่เลข4นะคะท่านผู้ชมเลข4สำหรับงวดนี้นะคะ เราก็จะได้ที่เลข0นะคะ ตรงนี้คือเลข1นี่ก็คือตรง เลข1ที่เป็นร้อยบนนี่นะคะ แล้วก็เลข7นี่นะคะแล้วก็เลข2ตัวนี้นะคะ ก็เป็น1 7 2นี่บวกกันก็เป็น10พอดีนะคะท่านผู้ชม10 10ก็เป็น0 0แล้วก็บวก2ได้2 2แล้วก็เดินไปนะคะ3 4 5 6นี่จะได้ทั้งหมด6ตัวนี้นะคะ0 2 0 2 3 4 5 6เป็นสูตรที่2นะอันนี้ก็ไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้นะ นี่ค่ะหลัก10ก็ น่าสนใจที่อยู่ในสูตรนี้ด้วยนะคะที่ไม่หลุดเลย ต่อมานะคะ สูตรสุดท้ายที่อาจารย์จะวางให้นี่นะคะก็จะเป็น สูตรเดี๋ยวหาก็นะ สูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วอาจารย์ก็วางสูตรนี้ให้นะคะเพราะว่ามันเป็นระยะ5ตัวนะคะซึ่งเดินดีเป็นระยะยาวเลยนะคะ5ตัวยังไม่เดินไปถึง6ตัวนะคะยังได้อยู่แค่5ตัวก็ยังเดินอยู่ดีอยู่นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นสูตรนี้นะคะเป็นสูตรหลัก10ล่างออกตั้งแต่งวดที่ออก36มาเลยนะคะ ก็ยาวมานี่เลยนะคะ ตรงนี้ ก็มาจนถึง70นี่ก็ยังเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชม70นี่นะ สำหรับงวดนี้นะคะก็เป็น9 1 4 6 2นี่นะคะ62จะมีทั้งหมด5ตัวนี้9 1 4 6 2นะคะ อาจารย์ก็บวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะได้ที่เลข9นี่นะคะ9ก็เอา9มาเดินเลยนะคะ9 1 4 6 2จะเป็นสูตรที่เราลอง ใช้ดูนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันยังอยู่ใน น้อยกับเพื่อนนะคะอย่าง5ตัวอยู่แต่ก็เดินถือว่าเดินดีนะคะระยะ22งวดนี่นะคะ สูตรนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ถ้าเราใช้2สูตรนี้นะคะสูตรที่2กับสูตรที่4นี่ก็จะ เลข9ไม่มีนะคะถ้าเราใช้แค่2สูตรนี้นะ2สูตรที่เป็นดาวนี่นะเลข9ก็ไม่มีนะคะในหลัก10นี่เลข1ก็ไม่มีนะคะ4นี่ก็จะเจอตรงนี้เลยนะ4เนี่ยนะแล้วก็เลข6เจออยู่นะคะเลข6นี่นะ ส่วนเลข2นี่ก็ตรงนี้ก็มีด้วยนะคะ ถ้าเป็นแค่2สูตรนี้ก็จะชนที่4 6 2นะคะแต่ทีนี้เราจะใช้ทั้งหมดนี่เลยนะคะลอง วัดดวงดูนะคะท่านผู้ชม เราจะเห็นว่านะคะ ถ้าเลข9นี่มันไม่มีครบอยู่แล้วนะคะทีนี้ก็เลข1นะเลข1ก็ไม่มีนะเลข4นะคะเลข4นี่จะมีทั้งหมด4สูตรนี่เลยนะคะ สูตรที่1อยู่นี่สูตรที่2อยู่นี่นะคะสูตรที่3แล้วก็สูตรที่4นะคะเลข4จะครบเลยนะคะ ส่วนสูตรที่เป็นเลข6นี่นะคะเลข6นี่มีนี่มีนี่มีเลข6นะคะ เลข6ต่อมาก็เลข2นะคะ เลข2ก็มีอยู่แค่2สูตรนะคะก็จะชนนะคะชนเด่นที่6กับ4นะคะ2ตัวนี้เลยนะชนถึง2ตัวเลยนะคะคราวนี้เรามาลองมาดูหลัก10นะคะอันนี้ของชุดมาตรฐานนะได้6กับ4นี่ถ้าเอาหลัก10นะคะ ชุดแรกๆนะคะที่ยาวๆนะคะเดินจับมาชนด้วยกันใน5ระดับ6ตัวกับระดับ3ตัวชนกันนะทุกครั้งที่อาจารย์วางให้เป็นระยะยาวนะคะก็จะได้4กับ6นี่นะคะได้2ตัวนี้ ส่วน2สูตรนะคะ2สูตรแบบ3หลักนะคะอันนี้แบบ3หลักนะ ชนกันนะจะได้ชนที่4ตัวเดียวเลยนะคะ แล้วก็ชุดมาตรฐานนะคะคือตรงนี้นะ6กับ4นี้เรายกมาวางตรงนี้นะคะ6กับ4จะเห็นว่ามีเลข4นะคะ ยาวตลอดเลยนะคะก็คือเลข4จะเด่นสุดนะคะสำหรับของ สูตรของที่อาจารย์ทำมานี่จะได้เด่นที่สุดคือเลข4เลยนะคะท่านผู้ชมเลข4นะ ต่อมานะคะเรามาดูตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะจะเป็น หลัก10นะคะแบบ หลัก10ล่างนะคะแบบ3ตัวนะคะ3ตัวระยะยาวระยะ24งวดใช่ไหมคะ24งวดเราได้4 6 9ใช่ไหมคะกับหลัก10ล่างแบบร้อยมาลัยนะคะได้4 5 6 7นี่2สูตรนี้ก็ชนกันที่4กับ6นะ4กับ6นะคะก็จะมีเลข4อยู่ด้วยนะคะเลข4 นี่ค่ะ ตรงนี้นะนี่ค่ะรู้แล้วหลายสูตรแล้วนะคะเนี่ยหลายสูตรแล้วอันนี้ก็2สูตร อันนี้ก็อีก2สูตรเป็น4สูตรนะคะ เป็น5สูตรนะคะโดยประมาณนะ5สูตรแล้วเนี่ยค่ะ5สูตรแล้วก็นี่6สูตร7สูตร8สูตร9สูตรนะคะ9สูตรที่เราจะ เห็นหลัก10ล่างนะคะที่โดดเด่นอยู่นะคะก็คือเลข4นะคะสำรองที่เลข6ตัวนี้อาจารย์ก็ถ้าใครชอบก็ลองจัดทิ้งไว้บ้างนะคะถ้าเป็นตัว สรุปโค้งสุดท้ายหรือว่าสรุปล่างนะคะอาจารย์ก็อยากให้ติดตัวนี้ไว้ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเต็งนะคะตัวที่น่าจะ จัดเป็น จัดหนักก็คือจะเป็นเลข4นี่นะคะเลข4ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้นะคะ เลข4แล้วก็เลข6นะคะ ตัวที่มีดาวอยู่นี่นะคะจะเป็นตัวหนักนะคะตัวหนักนะตัวหลักสิบที่เป็นเลข6นี่ก็จะเป็นสำรองนะคะท่านผู้ชม นะคะตามนี้เลยนะ อาจารย์ก็พยายามทำนะคะเพราะว่าวันนี้เห็นเป็นวันลอยกระทงนะคะคนก็คงจะนอนดึกกันนะคะ เดินไปลอยกระทงเดินไปเที่ยวกันนะคะก็อาจจะมีเวลา นั่งพักก็ดูคลิปนะคะที่อาจารย์จะวางให้นะคะ เพิ่มเติมมาให้ก็เป็นหลักสิบล่างไว้ดูในค่ำคืนวันลอยกระทงนะคะลองมาดูซิคะว่ามันจะไปต่อตามที่อาจารย์คาดหมายไว้นี่หรือเปล่านะคะ นี้เป็นหลักสิบนะคะเดี๋ยวมีเวลาอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะวางเป็นหลักหน่วยล่างแล้วก็อาจจะ สรุปเป็นโค้งสุดท้ายให้เลยนะคะ ไม่หนีไปจากเลขที่อาจารย์วางไว้นี่นะคะแต่จะมาหรือไม่นั้นก็สุดแล้วแต่ ความเป็นไปนะเป็นไปเป็นมาก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมทำเต็มที่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ จะเด่นนะคะเด่น ที่เราเห็นอยู่นี่นะก็จะมีเลข4นะคะเลข4แล้วก็เลข6นี่นะคะเลข6ทุกสูตรเลยนะคะ ตามนี้นะ แล้วใคร อยากจะชมสูตรอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วก็ เที่ยวให้มีความสุขนะคะลอยกระทง เผื่ออาจารย์ด้วยนะคะเผื่อบางทีอาจารย์คิดสูตรอยู่บ้านอาจจะไม่ได้ออกไปลอยกระทง สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะอาจารย์เอามาฝากเป็นหลักสิบล่างชุดมาตรฐานนะคะมีทั้งหมด4สูตรนะคะที่จัดให้ชมนี่นะคะ แล้วพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ